คุณเชื่อไหมว่าผู้นำโลกวันนี้กำลังเดินซ้ำรอยฮิตเลอร์และมุสโสลินีแบบไม่ผิดเพี้ยนเลยครับ ทั้งคำพูดแข็งกร้าว การชูชาติเป็นที่หนึ่ง การหาศัตรูให้ประชาชนเกลียดร่วมกัน ไปจนถึงการปั่นกระแสโซเชียลให้คลั่ง มันเกิดขึ้นแล้วทั้งในอดีตและในตอนนี้ ถ้าคุณไม่เชื่อมาดูกันทีละคนครับ เมื่อก่อนยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 เยอรมนีมีฮิตเลอร์ อิตาลีมีมุสโสลินี ฝรั่งเศสก็มีขบวนการฝ่ายขวา ส่วนญี่ปุ่นก็กำลังถูกชักนำโดยกองทัพหัวรุนแรง วันนี้สหรัฐกลับมามีโดนัลด์ทรัมป์ในตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้ง พร้อมแนวคิดทรัมพิซึมที่ไม่แคร์โลก ขวาจัดปั่นเก่ง และแฝงไปด้วยความรุนแรง ฝรั่งเศสพรรคของเลอแปงกลับมาแรงแบบหายใจรดต้นคออำนาจเดิม อิตาลีก็มีรัฐบาลจากพรรค Brothers of Italy ที่โคตรชาตินิยม และข้างบ้านเราดูฮุนเซนกับลูกสาวสิครับ สีหน้าแบบนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสไตล์ไหน ขณะที่ผู้นำไทยกลับไม่มีจุดยืนชัดเจน ปล่อยให้ประเทศถูกดูหมิ่น โดยไม่กล้าแม้แต่จะตอบโต้อย่างสมศักดิ์ศรีของชาติ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ รูปแบบนี้มันกลับมาอีกแล้วในโลกยุคนี้ มันไม่ใช่แค่คล้าย แต่มันเหมือนเป๊ะแบบที่ประวัติศาสตร์เคยบันทึกไว้ ก่อนสงครามจะระเบิด แล้วคำถามสำคัญคือ นี่คือเพียงการเมืองโลกตามวัฏจักร หรือคือสัญญาสงครามโลกครั้งที่ 3 ที่เรากำลังมองข้ามอยู่กันแน่ เจอกันในวิดีโอต่อเต็มที่ช่องไทยมิธครับ แอดทำตอนยาวไว้แล้ว